สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนาพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ระทึกไฟไหม้เครื่องบิน Japan Airlines ผู้โดยสารลูกเรือ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า คนชีวิตปลอดภัยค่ะ เหตุเกิดในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานว่า เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเกิดเหตุเพลิงไหม้เครื่องบินลำหนึ่งของสายการบิน Japan Airlines บนรันเวย์สนามบินฮาเนดะ ประเทศญี่ปุ่น ตามรายงานภาพที่ออกอากาศโดยสถานีโทรทัศน์สาธารณะ NHK นะคะ เผยให้เห็นเปลวไฟลุกโชนออกมาจากหน้าต่างเครื่องบิน ขณะนี้นะคะยังไม่มีการยืนยันว่าเกิดมาจากสาเหตุใดค่ะ ทางด้านเพจ Facebook Japaninfo รายงานว่าเที่ยวบินดังกล่าวนะคะ ออกจากสนามบินซิโตเซะเมืองซัปโปโร เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา ถึงสนามบินฮาเนดะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เกิดเพลิงลุกไหม้ ผู้โดยสารรวม สามร้อยหกสิบเจ็ด คนและลูกเรือ สิบสอง คน หนีภัยได้ทันค่ะ ทุกคนปลอดภัยโดยอพยพออกจากตัวเครื่องบินผ่านทางสไลด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีรายงานว่าเหตุไฟไหม้เครื่องบิน เจ เอ แอล สันนิษฐานว่าชนกับเครื่องบินของกองกำลังป้องกันความปลอดภัยทางทะเล ซึ่งประจำที่สนามบินฮาเนดะขณะนำเครื่องลงค่ะ ต่อมานะคะ NHK รายงานว่าเจ้าหน้าที่หน่วยยามของฝั่งญี่ปุ่นเปิดเผยว่ามีผู้โดยสาร หก คนอยู่บนเครื่องบินอีกลำหนึ่ง ซึ่งเตรียมเดินทางไปจังหวัดนิงาตะ เพื่อช่วยเหตุแผ่นดินไหว ขณะที่สำนักงานดับเพลิงโตเกียวนะคะ กล่าวว่าลูกเรือหนึ่งคนได้อพยพออกไปแล้ว ขณะที่อีกห้าคนที่ตอนแรกยังไม่สามารถระบุตัวตนได้นั้น ล่าสุดตอนนี้ได้รับรายงานว่าเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางคนข่าวมองข่าวขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยนะคะ หวังว่าผู้โดยสารทุกคนจะได้รับการเยียวยาที่คุ้มค่า ส่วนทางด้านสนามบินเองก็หวังว่าจะมีมาตรการต่างๆ เพื่อปรับปรุงและแก้ไข เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะ ช่วงต่อไปพบกับคุณผ่องพันธ์คงพูนเพิ่มและคุณสุคนชัยอารี สำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ